สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราภรณ์ หิรัญพันธ์ รหัสนักศึกษา 6011210075 คณะเศรษฐศาสตร์ สาขาเศรษฐศาสตร์ค่ะ สถานที่ที่ดิฉันฝึกงานนะคะ คือสำนักงานสรรพากรพื้นที่สงขลา 2 ค่ะ ส่วนแผนกที่ดิฉันฝึกงานนะคะ คือแผนกส่วนกรรมวิธีและคืนภาษีค่ะ ส่วนที่ฉันได้ฝึกในส่วนย่อยของแผนกนี้ก็คือฝ่ายคืนภาษีนะคะ ส่วนฝ่ายคืนภาษีมีหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้นะคะ เช่น ควบคุมติดตามการหักภาษีหน้าที่จ่าย พิจารณาคืนภาษีทุกประเภทแก่ผู้เสียภาษีที่มีภูมิลำเนาในท้องที่ค่ะ ให้การสนับสนุนข้อมูลภาษีหักหน้าที่จ่ายแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ บันทึกและประมวลผลข้อมูลภาษีด้วยระบบคอมพิวเตอร์และระบบเว็บไซต์ของสรรพากรนะคะ วิเคราะห์แบบแสดงรายการภาษีตามที่ได้รับความมอบหมายค่ะ ประเมินเก็บภาษีเพิ่มเติมจากการวิเคราะห์แบบในกรณีจากการคำนวณผิดพลาดนะคะ ค่ะสำหรับลักษณะงานที่ดิฉันได้ฝึกงานในฝ่ายคืนภาษีนะคะ ก็คือทำงานเอกสารด้านภาษีนะคะ เช่นการคัดแยกแบบภงด 9091 เพื่อสะดวกในการคัดค้นนะคะ และก็สะดวกในการค้นหาในครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ เป็นงานและก็เป็นงานเดินเอกสารให้ฝ่ายต่างๆ ระหว่างฝ่ายได้ประสานงานกันค่ะ เช่น เหมือนฝ่ายคืนต้องการให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบหนี้สินของผู้เสียภาษีนะคะ เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีงานถ่ายเอกสารให้พี่ๆในฝ่ายนะคะ เพราะว่ามีเอกสารของผู้เสียภาษีที่มายื่นเยอะมากที่จะต้องถ่ายเอกสารไว้นะคะ แล้วก็บันทึกรับเอกสารเพิ่มเติมของผู้เสียภาษีในระบบ อย่างเช่นเหมือนกับว่าผู้เสียภาษีมายื่นเอกสารที่จะขอคืนภาษี ก็จะต้องนับจำนวนเอกสารที่ผู้เสียภาษีได้ยื่นมาให้ และก็บันทึกในระบบค่ะ แล้วก็รับสายโทรศัพท์ตาม call center เหมือนกับว่าเหมือนผู้เสียภาษีต้องการสอบถามเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการคืนภาษีก็สามารถตอบคำถามของผู้เสียภาษีได้นะคะ แล้วก็คัดค้นรายงานของเจ้าการจ่ายงานให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในวิเคราะห์ของผู้เสียภาษีแต่ละคนนะคะ แล้วก็พิมพ์เอกสารการปฏิบัติงานการทำงานของเจ้าหน้าที่ในส่วนกรมวิธีและคืนภาษีให้กับสำนักงานสรรพากรค่ะ แล้วก็มีทำ Excel สรุปยอดมูลค่าภาษีหักหน้าที่จ่ายค่ะ ค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากการฝึกงานในครั้งนี้ของดิฉันนะคะ คือมีหลายด้านนะคะ อย่างเช่น ถ้าความรู้ทางด้านวิชาการก็คือได้รับความรู้เกี่ยวกับระบบภาษีต่างๆนะคะ และการจัดเก็บข้อมูลขององค์กรนะคะ ภาษีแต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไรอย่างเช่น แบบภงด 90 กับ 91 ก็มีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่ดิฉันจะได้มาฝึกงานคือดิฉันก็ไม่รู้รายละเอียดที่แน่ชัดนะคะ แต่พอได้มาฝึกงานพี่ๆก็ได้อธิบายถึงลักษณะความแตกต่างถึงความแตกต่างที่เห็นได้ชัดอะไรอย่างนี้ให้ดิฉันได้รับรู้นะคะ ส่วนได้ประสบการณ์การทำงานที่จริงนะคะ คือ ได้รู้ระบบการทำงานขององค์กรใหญ่ๆ การประสานงานของแต่ละฝ่ายการทำงานนะคะ มีฝึกการรับผิดชอบของตัวเอง การความถี่ถ้วน ความถูกต้องในการทำงานแต่ละครั้ง คือมันไม่เหมือนในห้องเรียนนะคะ ที่แบบ ถ้าเราผิดเราก็สามารถแก้ไขได้หรืออะไรแบบแก้ไขได้ง่ายกว่านะคะ แต่ส่วนองค์กรถ้าเกิดเราผิดเราอาจจะส่งผลกระทบต่อบุคคลส่วนใหญ่ และก็ทำให้แบบข้อมูลผิดพลาดได้นะคะ และก็ฝึกฝนการตรงต่อเวลาด้วยค่ะ เพราะว่า ต้องทำงานต้องมาฝึกตามเวลาของเขานะคะ แล้วก็ ทางที่ดีก็คือควรมาก่อนเวลานิดนึง แล้วก็ตอนกลับก็ไม่ควรจะกลับแบบ เร็วเกินไป สมมุติถ้าเกิดเขาให้เลิก 4:30 ก็กลับสัก 4:35 อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดกลับเร็วเกินไปมันก็จะแสดงความแบบเราไม่อยากทำฝึกงานเกินไปนะคะ แล้วก็ ฝึกการทำงาน ต่อส่วนรวมซะส่วนใหญ่ด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่สามารถเข้ากับคนอื่นได้ การทำงานก็จะยากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบเป็นคนเงียบๆ ไม่พูดไม่จา ไม่สอบถามอะไร เราก็จะไม่รู้ในสิ่งนั้นนะคะ เหมือนถ้าเราสงสัยอะไรแล้วก็สามารถสอบถามได้ ได้ฝึกความแสดงออกความกล้าหาญในส่วนนี้ด้วยค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะในการฝึกงานครั้งต่อไปของน้องๆที่จะสนใจฝึกงานในสำนักงานสรรพากรนะคะ คือพี่ว่าควรจะมีความรู้ด้านภาษีแบบ พื้นฐานไว้นิดนึงก็จะมีผลดีต่อการทำงานของน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตาม แล้วก็อยากให้สนยื่นตอนเขียนยื่นสมัครฝึกงานไปก็อยากให้ ได้ฝึกหรือว่ามีเจตนาที่แน่ชัดว่าอยากฝึกงานที่ฝ่ายไหน เพราะว่าตอนที่ พี่เข้าไปพี่ไม่ได้เจาะจงฝ่ายมาก เขาก็เลยเป็นคนจัดแจงแบ่งฝ่ายให้เราเอง โดยที่บางทีฝ่ายนั้นนี่เราไปฝึกเราอาจจะไม่ได้ชอบใจอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สำหรับส่วนพี่คือพี่โอเคสำหรับฝ่ายที่พี่ฝึกนะคะ สิ่งที่อยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือระยะเวลาในการฝึกงาน ซึ่งส่วนตัวพี่เองเนี่ยได้ฝึกในช่วงปิดเทอมก็คือ2เดือน ซึ่งตอนแรกพี่รู้สึกว่ามันนาน แต่พอฝึกเข้าจริงๆ คือมันน้อยมาก แล้วรู้สึกว่าแบบ ยังไม่ทันได้ ทำงานอย่างจริงจังๆ ก็แบบต้องจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าน้องคนไหนมีเวลาหรือว่าเคลียร์เรื่องการเรียนอะไรเสร็จแล้ว ก็พี่แนะนำให้ฝึกเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะคะ เพราะว่า เหมือนพี่ฝึกงานแค่2เดือนเนี่ย คือพี่แค่ได้ทำแค่แผนกเดียว และเรียนรู้แค่ฝ่ายเดียวนะคะ สำหรับใครที่อยากเรียนรู้เยอะๆ ก็ควรฝึกภาษาอังกฤษ อาจจะแบบมีการ เปลี่ยนฝ่ายบ้าง เพราะว่าระยะเวลามันนานกว่าที่จะฝึก2เดือนอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าเกิดใครแบบไม่พร้อมที่จะฝึกภาษาอังกฤษ หรือมีโอกาสฝึกได้แค่2เดือน ก็ควรแจ้งความประสงค์ให้ชัดเจนเลยค่ะว่า อยากฝึกหลายๆฝ่าย หรือว่าอยากฝึกฝ่ายเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ คือถ้าเกิดอยากแบบจริงจังก็ฝึกฝ่ายเดียวไปเลย คือเจาะจงฝ่ายนั้น แล้วก็ฝึกฝ่ายนั้นทั้ง2เดือน หรือว่าถ้าเกิดอยากได้ความรู้เยอะๆ อยากได้ความแตกต่างก็ ฝึกเปลี่ยนฝ่ายไปเรื่อยๆ ขอที่สำนักงานค่ะ ก็จะทำให้เรามีความรู้ได้หลายๆด้าน ได้มีความรู้ของแต่ละฝ่ายแต่ละมุมมองว่าเขาทำงานกันยังไงนะคะ ขอบคุณค่ะ